มาแกะเลย ป๊าดเออไม่ใช่สีขาวผมก็รู้สึกดีนะครับผมไม่อยากได้สีขาวเลย แต่ที่รู้เลย สวัสดีครับมาพบกับรีวิวแบบกากากกับ Icecyvictory ตามเช่นเคยนะครับผม วันนี้ เป็นการรีวิวเสื้อวินเทจลายการ์ตูนนะ อืมเป็นครั้งแรกเลยนะ รีวิว รีวิวเสื้อผ้าเนี่ยแล้วก็ไม่มีความรู้ด้านนี้ด้วยนะ บอกไว้ก่อน ไม่มีความรู้เลย สั่งซื้อแบบ ซื้อมาเลยเป็นเสื้อวินเทจมือสองนะครับเป็นกล่องสุ่มจะกล่องสุ่มหรือเปล่ารู้แต่ว่ามันเป็นห่อสุ่มมาเขาก็ส่งเป็นห่อสุ่มแต่เขาก็เรียกว่ากล่องสุ่มแหละ แต่เป็นห่อมาจ้า อันนี้ก็คือในราคามูลค่าสองร้อยบาทส่งฟรีโปรโมชั่นร้านนะ ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นเสื้อวินเทจร้อยบาทมันก็มีเหมือนกันแต่ผมรอบนี้ผมสั่งสองร้อยบาท มานะครับส่งฟรี ก็ ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากมายนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเสื้อเลยไม่มีความรู้เลยเสื้อของแท้งานพวกเนี้ย อันนี้ผมก็สั่งเป็นเสื้อวินเทจในมูลค่าสองร้อยบาท หนึ่งถึงสอง ตัวนะสุ่มว่าจะได้หนึ่งหรือสองตัวไป ได้ไม่รู้ว่าจะได้งานอะไรมาดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะ ก็มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าผมก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นลายการ์ตูนยังไงนะแต่ก็เห็นตามร้านที่เขาโฆษณานะครับ แต่ขออนุญาตไม่บอกชื่อร้านแล้วกันเนาะเพราะว่า มันเป็นกล่องสุ่มอะกล่องสุ่มก็ไม่ค่อยอยากจะบอกเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยได้รู้จักเหมือนกัน <laughs> อะไรมากมายก็สั่งเล่นๆมาเห็นมันขึ้นมาหน้าฟีดเฟซก็เลยสั่งมานะครับ มาแกะเลย ป๊าดเออไม่ใช่สีขาวผมก็รู้สึกดีนะครับผมไม่อยากได้สีขาวเลย แต่ที่รู้เลยได้แค่ตัวเดียวสองร้อยบาทตัวเดียวเท่านั้น แค่ตัวเดียวนะครับผม เป็นมือสองนะครับงานวินเทจงานแท้ อ่ามาแล้ว นี่เป็นเสื้อคอกลมไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับสามารถเลือกไซส์ได้เป็นรูปอะไรเอ่ย นี่คือตัวอะไรซูเปอร์แมนอ๋ออือ เป็นตัวการ์ตูนที่ผมรู้จักว่าโอเคแล้วครับ <laughs> ก็ งาน อันนี้ก็คือ เป็นป้าย เนี่ยนะครับ ซูเปอร์แมน ก็ดูไงว่ามันคือเป็นงานอะไร นี้ถ้าคนเล่นเสื้อก็มาดูคลิปนี้ก็ ดูเอาละกันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ เนื้อผ้านะครับ ก็เป็นเนื้อผ้านุ่มนะครับ ก็ได้เสื้อวินเทจมาหนึ่งตัว โอ้กะได้สองตัวหน่อยนะ ลงก่อน นึกว่าจะได้สองตัวสักสองร้อยบาท สองร้อยบาทนะ เนี่ย ท่านผู้ดูว่าไง กันนะ ท่านผู้ดูว่า ถือว่า ก็ ก็โอเคนะ แต่ว่ามันมันยืดยืดหรือเปล่า ไม่รู้เนี่ย มันย้วยๆหรือเปล่า มันต้องใส่กันยังไงนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ผมทีนะครับ ในไลน์ก็ ก็เป็นงานซูเปอร์แมนผมชอบนะ แต่ตัวสองร้อยบาทไม่รู้ว่า คุ้มหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ก็ ครั้งแรกของการ list กล่องสุ่มเสื้อวินเทจนะครับ รอบหน้าอยากจะสุ่มเหมือนกันกล่องละร้อยดูดิว่ามันจะได้กี่ตัว แต่ว่ามันไม่ใช่ลายการ์ตูนนะ ไอ้กล่องละร้อยมันจะเป็นลายวงแล้วก็ลายมัน แต่เห็นเขาบอกว่าลายมันนะมันจะมีมูลค่าน้อยกว่าพวกเสื้อลายการ์ตูน เสื้อลายการ์ตูนมันจะแพงกว่านะ ที่ผมศึกษาข้อมูลมา โอเคครับ สำหรับวันนี้จะเป็นกล่องสุ่ม เดี๋ยวนี้ก็จะสั่งมาเรื่อยๆนะ เริ่มบ้ากล่องสุ่มละ โมเดลอีกาเริ่ม drop ลงแล้ว ไม่ค่อยได้ซื้อเลยช่วงนี้ ไปบ้ากล่องสุ่มแทนนะครับ ก็โอเคครับ ก็ถามว่าคุ้มราคาไหมก็ บอกไม่ได้ว่าคุ้มไหมอ่ะ มันบอกไม่ได้ว่าคุ้มหรือเปล่า ใครช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าคุ้มไหม คนสาวกเสื้อวินเทจมาดูหน่อยนะครับ ว่าคุ้มไหมใน ในเสื้อเนี้ยสองร้อยบาทที่ผมซื้อมานะ กล่องสุ่มสองร้อยบาทได้มา โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ อ่ะลูกผมมาพอดีเลย <laughs> จะบ๊ายบายท่านผู้ชมซะหน่อย โอเคครับ ปิดคลิปแล้วกันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครชอบคลิปนี้ คอมเมนต์บอก ผมจะทำ กล่องสุ่ม เสื้อวินเทจหรือไม่ก็เป็นกล่องสุ่มอย่างอื่นก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยาก ให้ไปซื้อร้านไหนอะไรยังไงทิ้งลิงก์ เอ้ย บอกในคอมเมนต์ผมได้ หรือว่าจะทัก inbox ทางไหนมาก็ได้นะครับ ให้ผมไปกล่องสุ่มร้านไหนที่ว่ามันคุ้มๆนะครับ อยากให้ผมรีวิวอันไหนก็บอกได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ